เริ่มจากนะคะให้ดูที่ยาวหลังเท่าไหร่ วัดจากเส้นเอวขึ้นไปครูใช้ยาวหลังอยู่ที่สามสิบเก้าเซน ครูวัดจากริมกระดาษเลยนะคะสามสิบเก้าเซน ตรงนี้นะติ๊กไว้ก่อน จากจุดที่เราติ๊กไว้ตรงนี้นะคะให้มาดูที่รอบคอของเราเท่าไหร่ ครูของครูหกใช่ไหม วัดเข้ามาให้เท่ากับรอบคอ รอบคอหน้านะคะตรงเส้นที่เราติ๊กไว้ ครูวัดเข้ามาหกเซนนี้นะคะให้จุดที่สิบเก้า นี่นะสิบเก้า จาก จุดที่สิบเก้าถึงเส้นคอเส้นนี้ ให้หารสองนะคะจุดที่สิบเก้าถึงเส้นคอแบ่งครึ่ง ครูใช้วิธีการสายวัดเหมือนเดิม ได้เท่าไหร่ ขีดไว้ก่อนนะคะ ขีดเสร็จเรียบร้อยเราจะลากเส้น เราจะลากเส้นที่เราขีดตรงนี้นะ ให้เท่ากับตะเข็บไหล่ตรงนี้ให้เท่ากับตรงนี้ของครูอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้วครูจะลากยาวขีดเส้นยาวไปอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้วเท่ากัน แบบนี้นะคะ ให้เป็นเส้นที่ ยี่สิบ จากจุดที่สิบเก้านะคะวัดขึ้นไปสองเซน นะเราจะทำ คอสูง ตรงนี้สองเซนให้เป็นจุดที่ ยี่สิบเอ็ด ให้ขีด เส้นเชื่อมกันระหว่างจุดที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปเราจะทำวงแขนวงแขนเสื้อของชิ้นหลัง ถ้าเหมือนกันกับชิ้นหน้านะคะขีดเส้นตั้งฉากลงมาถึงเส้นบ่า จากเส้นตั้งฉากตรงนี้ วัดเข้าไปหนึ่งเซน นะคะติ๊กไว้ ครูให้เป็นจุดที่ ยี่สิบสองนะ ต่อไปนะคะให้มาดูที่เส้นอกเส้นอกนะคะรอบอกของเรา ชิ้นหน้าได้เท่าไหร่ชิ้นหลังต้องเท่ากันครูได้สิบนิ้วครูก็วัดออกมาที่สิบนิ้ว ตรงนี้ ของครูเป็นจุดที่ ยี่สิบสาม ขีดเส้นวงแขนค่ะใช้ ไม้บรรทัดปากนกแก้ว วางให้สามจุดเชื่อมกันนะคะแล้วก็ขีดเส้น จากจุดที่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แบบนี้นะคะ ต่อไป คอนะคะ คอหลัง คอหลังนะให้วัดจากจุดที่ยี่สิบเอ็ด วัดออกไป หนึ่งจุดห้า เซนได้เท่าไหร่ขีดไว้ เสร็จเรียบร้อยใช้ปากนกแก้วนะคะ นักเรียนเห็นไหมมันจะมีตรงนี้นะ โค้งคอหลัง เราจะใช้วงข้างในตรงนี้ จากจุดนี้เชื่อมมา ชึบ ต่อไปเราจะมาทำช่วงล่างของชิ้นหลังกันนะคะ ให้ดูที่เส้นสะโพกล่างเหมือนเดิมชิ้นหน้าได้เท่าไหร่นะคะชิ้นหลังก็วัดเข้ามาให้เท่ากันครูใช้อยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้วนะ หารสี่เหมือนเดิม เท่ากับ สิบจุดห้า นิ้วครูก็วัดเข้ามาที่ สิบจุดห้า นิ้ว เสร็จเรียบร้อยให้เป็นจุดที่ ยี่สิบสี่ ขีดเส้นเชื่อมกัน นะคะ เขียนกำกับด้วยว่าชิ้นหลัง เสร็จเรียบร้อยค่ะ